เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าเฟิ่งเห่าของเรานั่นเองนะครับ ทุกคน ก่อนที่ทุกคนนะครับ จะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานกันด้วยนะครับ ทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับ ที่อนุญาตให้ผมนะครับ เอามังงะที่ทางเพจนี้แปลนะครับ มาทำช่อง YouTube ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจพี่เขาไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับ ชอบการอ่านของผมนะครับ อยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่ากาแฟค่าลูกอมหรือว่าค่าอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ทางช่องทาง True Money Wallet ข้างๆคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนที่ 84 สถานการณ์ล่ะ เขาป้องกันไว้ได้เหรอ หือ เจ้าหนูนี่ ไม่ธรรมดาเลยนะ เด็กคนนี้เพียงขอบเขตปรมาจารย์ขั้นกลาง มันป้องกันการโจมตีสุดแรงของข้าได้ยังไงกัน เป็นไปได้ยังไงกัน เขากันไว้ได้งั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน อู่หยวนของมันมีคลื่นพลังที่เย็นมาก หากไม่ใช่เพราะข้ามีฐานการบ่มเพาะที่เหนือมัน ข้าคงจะพ่ายแพ้ไปแล้ว ขอบเขตปรมาจารย์ขั้นกลาง สู้กับขอบเขตปรมาจารย์ขั้นแท้จริง ได้อย่างสูสีงั้นเหรอ หรือว่าเคล็ดวิชาของเขาจะอยู่ในระดับสูงกว่า หมัดสะเทือนพิภพ นั่นเขาทำอะไรนะ เขายอมแพ้แล้วงั้นเหรอ เขากำลังจะตายแล้ว ข้าต้องรีบไปช่วยเขา ตาแกเสียว ไม่ต้องห่วง เจ้าไม่จำเป็นต้องไปช่วยเจ้าหนูนั่นหรอก เพราะเจ้าหนูนั่นตั้งใจทำเช่นนั้น ตายซะ ฮึสายฟ้า เชือดเฉือน ข้าจะรักษาเจ้า ให้อย่าขยับเชียวล่ะ เขา ใช่ เด็กที่อายุ ไม่ถึง20 ปีจริงๆเหรอ เฟิ่งฮาวชนะ ทำได้ดีมาก ขอบคุณครับท่านคณบดีเสี่ยว เช่นนั้นข้าขอตัวไปเตรียมตัวสำหรับรอบคัดเลือกถัดไปก่อน เดี๋ยวก่อน เจ้าไม่ต้องคัดเลือกแล้ว เจ้าได้ถูกพิจารณาให้เข้าลานในได้เป็นกรณีพิเศษ อ๋อ ข้าเข้าลานในได้เลยเหรอ ใช่แล้วเจ้าไม่ต้องคัดเลือกแล้วไปหาชีหมิงให้เขาอนุญาตซะ เยี่ยมเลยพี่ฮาวเข้าลานในได้แล้ว ข้าบอกแล้วไง ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของเขา ด้วยตานี้เจ้าสามารถเข้าออกลานในได้อย่างอิสระ น่าเสียดายที่ข้า ยังไม่ได้สอนอะไรเจ้าเลย แต่ด้วยผลงานของเจ้าในตอนนี้ข้าเกรงว่าข้าคงไม่มีสิ่งใด ที่จะต้องสอนเจ้าแล้วล่ะ ในลานใน มีศาลา ฉางจิงอยู่ เจ้าลองไปที่นั่นดูสักหน แล้วเจ้าจะเจอกับเรื่องเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับอาจารย์ฉีหมิง ตอนที่ 85 ลานใน ของสถาบันเฟิ่งเย่ว เฮ้เจ้าได้ยินหรือยังว่าวันนี้ มีนักเรียนใหม่ที่ชื่อเฟิ่งฮาว เอาชนะสวนเหมิง ได้ด้วยการกระบวนท่าเดียวนะ ได้ยินมาแล้วล่ะปีนี้เด็กใหม่ร้ายกาจจริงๆ พี่ฮาว ข้าไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงกัน สวนเซหมิง อยู่ขอบเขตปรมาจารย์แท้จริงเชียวนะ เดี๋ยวก่อน เทพธิดาวันชิน นักเรียนใหม่ที่เจ้าพูดถึงตอนนี้เขาอยู่ไหน เจ้ากำลังพูดถึงเฟิ่งหาวใช่ไหม ดูเหมือนว่าตอนนี้จะยังอยู่ที่ลานนอก ไม่ใช่แล้วตอนนี้เขาถูกรับเข้ามา ในลานในแล้ว เขา จะมายังลานในในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณพวกเจ้าสองคนมาก ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ ถือเป็นเกียรติสำหรับพวกข้าด้วยซ้ำที่ได้ช่วยเหลือเทพธิดาวันชิน พี่ฮาวเข้ามาลานในแล้ว พี่ฮาวกำลังมาลานใน ข้ารู้อยู่แล้วว่าพี่ฮาวนะสุดยอด หืม ทำไมเทพธิดาผู้แสนเย็นชาคนนั้นถึงตื่นเต้นล่ะ ข้าจะรู้เหรอ อย่าไปยุ่งดีกว่า เฟิงหาว 101 เจ้าคือเฟิงหาวใช่ไหม เจ้านั่นมันใครกัน ชินเอ๋ออย่าเพิ่งไปสิ อ๋อ เจ้านี่นี่เอง ออกไปจากสถาบันซะ ไม่เช่นนั้น เจ้าได้ตายแน่ เจ้าขู่ข้าเหรอ อูหยวนก่อตัวเป็นโลหะ ไม่คิดเลยว่าเขาจะมีคุณสมบัติเดียวกับหัวหยุนเทียน เช่นนั้นก็จงตายอยู่ที่นี่ซะเถอะ ตายซะ หมัดสายฟ้า ช่างทรงพลังอะไรเยี่ยงนี้ อีกครั้ง หยุด อาจารย์ลาดตระเวนตอนกลางคืนของลานนอก นี่มันก็ดึกมากแล้วนะ พวกเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่นะ ไม่มีอะไรครับ เราเพียงแค่พูดคุยกันตามภาษาศิษย์พี่ศิษย์น้องเฉยๆครับ พวกเจ้ามาคุยกันตอนดึกๆดื่นๆเช่นนี้เนี่ยนะ ในเมื่ออาจารย์ไม่อนุญาต เช่นนั้นข้าก็ขอตัวลา ศิษย์น้องจำสิ่งที่ข้าพูดไว้ให้ดี เจ้าคือเฟิ่งหาวที่เขาลือกันใช่ไหม เจ้าไปยุ่งกับเขาทำไม ข้าเนี่ยนะ ไปยุ่งกับเขา เขามาหาข้าเองต่างหาก เช่นนี้นี่เอง เฮ้อ อาจารย์ คนคนนี้เป็นใครงั้นหรอครับ เจียงยู่หลานชายของนายกรัฐมนตรี ส่วนความแข็งแกร่งของเขาเจ้าคงจะได้เห็นเองกับตาแล้ว ขอบคุณอาจารย์ที่บอกข้าครับ ตอนแรก ก็นางสนมตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกนี่ข้าถูกสวรรค์เกลียดชังหรือไง ตอนที่86ลานใน เป็นสถานที่ ที่สถาบันเฟิงเย่วใช้ฝึกฝนอัจฉริยะอย่างแท้จริง นักเรียนที่เข้าไปในลานในได้ส่วนใหญ่ จะทะลวงเข้าสู่ขอบเขตจิตวิญญาณได้ และบางคนสามารถทะลวงเข้าสู่ขอบเขตเทวะได้เลย ทำไมพี่ห่าวยังไม่มาอีกล่ะ อะ รอยเท้าใครกัน แปลกฮะมันดูชัดมาก อะ เจ้ากำลังมองหาข้าอยู่งั้นหรอ โทษทีที่ข้า มาช้าเกินไป ชินเอ๋อ พี่ฮาว ชินเอ๋อรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องมา ชินเอ๋อพาข้าไปที่ลานในทีสิ พี่ฮาวเดินตามเส้นทางนี้ไปก็จะเจอลานในแล้ว พี่ฮาวท่านมองอะไรอยู่งั้นหรอ มีกลิ่นอายของอู่หยวนมากมายซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ และอย่างน้อยๆพวกเขาอยู่ขอบเขตปรมาจารย์แท้จริง แล้วก็ รู้สึกว่าพวกเขา จะจ้องมองมาที่ข้าด้วย ไม่เป็นไรหรอกพี่ฮาว ท่านแสดงตาของท่านไปสิ พวกเขา คงสงสัยสินะ ว่าทำไม ข้าถึงเข้ามาลานในได้ ที่นี่อูหยวนหนาแน่นจริงๆ เอ๊ะนั่นมัน คือลานในงั้นหรอ ไม่คิดเลยว่า จะมีสถานที่เช่นนี้ซ่อนอยู่ในสถาบันเฟิ่งเย่วด้วย อาจารย์รู้สึกได้ไหมมันคือคุณสมบัติอะไรกัน ยังเบาบางเกินไป แต่ข้าคิดว่า ยี่จิงมันอยู่ในหอคอยแห่งนี้ล่ะ เจ้าหาทางเข้าไปให้ได้ละกัน ชินเอ๋อ มาหาข้าซะ หยุนหญิง ในที่สุดข้าก็เจอตัวเจ้า พี่ฮาว โอ้ เจ้านี่เอง เจ้าหนูในเมืองเล็กๆ นั่นสินะ ว่าแต่เจ้าหนูนั่นมันโผล่มาที่นี่ได้ยังไงกัน มันสามารถเข้ามาลานในได้แล้วงั้นหรอ 3 ปีหลังจากนี้ข้าจะไปหาเจ้าที่สถาบันเฟิงเยว เพื่อคืนความอัปยศในวันนี้ให้เจ้า เจ้าหนูนี่จากขอบเขต จอมยุทธระดับ3ที่ไม่มีคุณสมบัติอะไรเลย เขาสามารถพุ่งทะยานเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ขั้นกลาง ภายใน2 ปีได้ยังไงกัน น่าแปลกใจยิ่งนัก ที่อาจารย์หยุนหญิงยังจำเด็กน้อยเช่นข้าได้ อาจารย์หยุนหญิง เรายังเหลือเวลาอีก1 เดือน ก่อนถึงสัญญา3 ปีของเราใช่ไหม ใช่ นับว่าเจ้าความจำดีเลยทีเดียว ชินเอ๋อ มาฝึกกับข้าต่อซะ พี่ฮาว ไม่เป็นไร ไปเถอะ แล้วข้าจะไปหาท่านตอนกลางคืนนะ และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานกันด้วยนะครับ ทุกคน ส่วนคลิปนี้นะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ